สวัสดีครับ ขอแนะนำหนังสือเล่มใหม่นะครับของสำนักพิมพ์ศิลปวัฒนธรรม หนังสือชื่อเบื้องหลังปฏิวัติ เบื้องหลังปฏิปักษ์ปฏิวัติสยาม 2475 กบฏบวรเดชนะครับ ของดร.ณัฐพงษ์ใจจริงครับ ดร.ณัฐพงษ์ใจจริง230 บาทครับ230 บาท ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้ฮะ6 ตุลาคม 2559 นี่ก็นี่ฮะอนุสาวรีย์ปราบกบฏ ตรงหลักสี่เนี่ยนะครับ เพิ่งตีพิมพ์เมื่อเดือนกันยายน 2559 นะครับมาดูคำนำนะฮะ มีทั้งหมด 326 หน้าครับ 9 บท 1 คำนำคือการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ ประวัติศาสตร์การเมืองไทยฮะความตึงเครียดของระบอบ การเมืองในสยามแผนกู้บ้านกู้เมืองนะครับ มาดูหน้าในก็จะมีรูปเก่าๆนะครับนี่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญ 10 ธันวาคม 2476 ก็หนังสือของอาจารย์เล่มนี้ก็ อ้างอิงจากตำรา แล้วก็ หนังสือ ที่เขียนจากบันทึกความทรงจำครับ เป็นหนังสือกบฏบวรเดชของ24ของ เกิดใน2476นะครับแต่จริงๆมีผู้ที่เขียนเป็นวิทยานิพนธ์ก็คืออาจารย์นิคมจารุมณี อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นของ2559เลยครับน่าสนใจมาก สุวัฒน์วรดิลกสายบันทึกกบฏบวรเดช ที่เกี่ยวข้องพระทวีป ธุระประสาทวรพรหมบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัด ชลบุรีภายหลังกบฏบวรเดช พระทวีปธุรประสาทถูกปลดจากข้าราชการคือหนังสือเล่มเนี่ย ที่ทำ มาใหม่นะครับก็ปรากฏว่า มีหลักฐานบางอย่างที่เกิดขึ้น น่าสนใจมากนะครับเป็นหลักฐานใหม่ที่ผมเองก็ไม่เคย เจอมาก่อนนะครับในหน้าที่ผมศึกษาเรื่อง ราวของกบฏบวรเดชนี่ร้อยโทจงกลไกรฤกษ์ครับ หนึ่งในคณะกู้บ้านกู้เมืองที่ประชุมกับพญาศรีสิทธิสงครามดิ่นท่าลาดภายหลัง ต้องไปติดคุกอยู่ตะลูเตานะครับแล้วก็เกาะเต่า12 ปีกลับมาได้เป็นรองประธานสภาเขียนหนังสืออยู่อย่างเสือครับ โอ้เล่มนี้แนะนำเลยนะครับแนะนำ ให้อ่านเลยสำหรับ ผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์การเมืองนะครับนี่ก็เป็นภาพความเสียหายรถจักรนะฮะที่ ชนกันนะเป็นตอร์ปิโดนะครับตอร์ปิโดบกเนี่ยบริเวณหลักสี่เนี่ยนะครับ2476โอ้นี่ก็เป็นภาพ ประวัติศาสตร์นะครับพันตรีหลวงกาสงครามเทียนเก่งระลมยิงบาดเจ็บจากการเข้าชนตอร์ปิโดนี่นะ ภายหลังก็ทำรัฐประหาร2490นะครับหลวงกาสงคราม ครับก็หาอ่านกันได้นะครับ มีภาพเก่าๆประวัติศาสตร์เยอะทีเดียว อาจารย์ณัฐพลใจจริงนะครับ ศิลปวัฒนธรรมเล่มนี้น่าอ่านมากครับ เบื้องหลังปฏิปักษ์ปฏิวัติสยาม 2475 กบฏบวรเดช ณัฐพงษ์ใจจริง ปัจจุบันอาจารย์ณัฐพงษ์สอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ เป็นนักวิชาการประวัติศาสตร์การเมืองที่ ยืนหยัดต่อสู้กล้าเขียนครับ กล้าเขียน เป็นนักวิชาการ ที่นำเสนอมุมมองใหม่ที่น่าอ่านครับ ขอแนะนำให้อ่านกันเลยนะครับกบฏบวรเดช